वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายของวันอาทิตย์ประจำปี 2564 คลิปวิดีโอนี้เราจะมีเป็นการทำนายของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นการทำนายโดยภาพรวมที่อะไรที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะช่วงนี้วิกฤตโคโรนาวิกฤตโควิดทำให้ทุกคนพบเจอกับปัญหา สู้นะคะ เราจะผ่านไปด้วยกัน เชื่อว่าปีหน้าฟ้าใหม่ปี 2564 เราต้องพบเจอสิ่งที่ดีๆค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์นะคะ ในปี 2564 จะเป็นอย่างไร เกณฑ์ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำปี 2564 นั้น เกณฑ์ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า มีคล้ายๆกับความรักที่มีคนสองคน คนเข้ามาพัวพัน เกณฑ์ความรัก รักซ้อนซ่อนรักกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ หัวใจระมัดระวังเกณฑ์ความผิดหวัง เจ็บปวดทรมานใจ การพลัดพรากการจากลา เกณฑ์ความรักจะมีเรื่องเจ็บปวดใจเกิดขึ้น การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น มันก็เป็นการทำนายทั้งปีเนาะ ช่วงระยะเวลาช่วงนี้ก็คือหมายถึงว่าปี 2564 โชคลาภมี แต่เกณฑ์การเงินไม่ค่อยพอใช้จ่าย ได้เข้ามาจ่ายออกไป ระวังเกณฑ์การติดขัดขัดสนด้วยค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานเลี้ยงสังสรรค์ งานแสดงความยินดี งานปาร์ตี้ต่างๆ ที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศ ธุรกิจต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่จะมีเกณฑ์ความผิดหวังเกิดขึ้น ตั้งเป้าหมายอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง แต่แล้วความหวังความฝันนั้นไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ ถอนเอกสารการขึ้นโรงขึ้นศาล เกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ที่คุณต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หรือคนที่อยู่ทางต่างประเทศที่รอคอยกันมานาน จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่บางครั้งสิ่งที่หวังก็เหมือนหมากับดวงจันทร์หวังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แล้วความหวังความฝันนั้นไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี จะมีเกณฑ์อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวไม่ดีทำให้จิตใจมัวหมองหมองหม่นเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติกับทุกอย่างค่ะ เกณฑ์ความรักหากเป็นหญิงจะได้พบเจอชายผิวสองสีนำความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแต่ขอให้เป็นระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์ความรักอีลุงตุงนางนะคะ รักซ้อนซ่อนรักก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ ในการทำนายครั้งนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือสรุปเกณฑ์ความรัก ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสด เกณฑ์ความรักช่วงนี้จะมีรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นค่ะ หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเลือกให้ดีมีสติ หากคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระมัดระวังเกณฑ์การใช้จ่าย ระวังเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น แต่โชคลาภมีทั้งปีในปี 2564 ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ แต่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ การเดินทางไกล ช่วงนี้มีโชคจากทางไกล สุขภาพก็เพียงแค่ความเจ็บป่วยเล็กน้อย นี่คือการทำนายในภาพรวมของปี 2564 ค่ะ เกณฑ์ความรักมีอุปสรรคปัญหา เกณฑ์การเงินมีโชคลาภเคลียร์หนี้สินเก่าๆได้ ส่วนในเกณฑ์การงานมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แม้จะมีอุปสรรคจะผ่านไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ